หากใครกำลังสนใจ item shop หรือเงินจีล่าในเกม Digimon Master Online และเกมอื่นๆ นี่เลย Jesshop Top Up Jesshop Top Up บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Jesshop Top Up ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงถึงตีสอง เติมถูกเติมไว ปลอดภัยแน่นอน Jesshop Top Up เท่านั้น สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเรียนรู้วิธีการทำ buff ยี่สิบ กันนะครับ การทำ buff ยี่สิบ เนี่ยมีเพียงเซิร์ฟไทยเซิร์ฟเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถใช้ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษเลยก็ว่าได้ที่พวกเราเนี่ยได้พบเจอกันมานะครับเขาบอกว่าการทำ buff ยี่สิบ เนี่ยมันจะช่วยป้องกัน debuff ของบอสได้ทำให้เรารอดตายในหลายๆโอกาสที่เราเกือบจะตายเราก็รอดตายได้นะครับ คือ buff ทั้งหมดที่เราจะกดตรงเนี้ยมันได้แค่ ยี่สิบ buff เท่านั้น การทำเต็ม ยี่สิบ buff ไปก่อนเนี่ยมันจะช่วยป้องกันการรับ debuff เพิ่มนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับในการทำ buff ยี่สิบนะครับ ไปดูกันเลย เริ่มต้นนะครับทุกคน เราจะต้องมาลง dungeon นี้นะครับ เป็น dungeon ที่เราจะสามารถเก็บ buff ได้นะครับ buff ที่เขาจะให้เนี่ยบางวันอาจจะให้ถึงสอง buff หรือสาม buff เลย มันเป็นเขาวงกตแห่งความมืด วันหนึ่งเขาจะให้เราสองใบเท่านั้น เราจะลงระดับง่ายหรือระดับยากก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ถ้าลงระดับยากมอนก็จะน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่ามอนก็อาจจะเก่งกว่าหน่อย อันนี้แล้วแต่เดี๋ยวผมจะลองลงกันเลยนะครับ เพื่อไปเอา buff มากันอะไรครับ เมื่อกี้เราก็ไปลงดันเขาวงกตแห่งความมืดมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ buff มากดสอง buff แบบนี้นะครับ คือ buff หมาป่ากับ buff ธาตุนะครับ เรามากดเพิ่มแบบนี้ไว้ได้เลย เพราะว่าเราจะได้เก็บ buff ไว้ ทีนี้มันจะมีอีกสถานที่หนึ่งในกรณีที่เราสามารถหา buff แต่ไม่ถึง ยี่สิบ buff เราต้องหา buff เพิ่มนะครับ ผมแนะนำ dungeon นี้เลยก็คือดันหุบเขา นี่ผมได้เกาะผมได้พอจะก่อไฟพอดี อ่า ผมก็ได้มาอีกหนึ่ง buff แล้ว วันนี้มา มาแบบบังเอิญเลย แต่ buff สำรองที่เราจะมาเก็บสำรองไว้เนี่ย เผื่อในกรณีที่เราไม่ถึง ให้มาลงที่ดันเดวิระดับยาก ตรงนี้นะครับ ลงไปเลยหนึ่งรอบ ลองแค่หนึ่งรอบก่อนนะครับ เราจะต้องไปตีมอนสองตัวในนี้ก็คือบอสโอกามอนกับเลโอมอน เดี๋ยวเขาจะให้ buff พิเศษเรามากดนะครับ ก็เลยเข้าไปก็คือเข้าไปตีได้เลย อ่า นี่ตัวบอสตัวใหญ่ตัวนี้ครับ เราจะได้กระบองโอกามาหนึ่งอันแล้วนะครับ เหลืออีกอันหนึ่งก็คือจากเลโอมอน อ่าส่วนของเลโอก็จะให้จิตวิญญาณของเลโอมอนนะครับ มาเป็น buff ให้เรากด สิบ นาทีได้ ทีนี้เนี่ย เราเก็บมาพอสมควรแล้วเราจะไปดูขั้นตอนกันการกด buff ดีกว่า ว่าการกด buff ของเราอ่ะมีอะไรบ้างนะครับ ไป let's go อ่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวการกด buff กันเลยนะครับ ตอนนี้ buff ที่เรามีอยู่เนี่ย เรามี buff ของ Tamer ซึ่ง buff ของ Tamer เราจะต้องเช็คดีๆว่า Tamer ของเราเนี่ย มี buff สำหรับดิจิมอนเราหรือเปล่า เพราะว่ามันจะต้องตรงสายกัน อย่างของผมเป็น Data นะครับ พอดียามาโตะเนี่ย เขามี skill ที่เพิ่มเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับมอน Data มันเลยมี buff เกิดขึ้น แต่ถ้าเราใช้มอนไม่ตรง กับ skill ของ Tamer ตรงนี้จะหายไปหนึ่ง buff ฉะนั้นต้องเลือกมอนให้ตรงด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ฉายาทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ จะฉายาอะไรก็ได้ ทีนี้ buff อันนี้ก็คือ buff หมาป่าที่เราลงในดันเขาวงกตครั้งแรก อันนี้เป็นพรจากก่อไฟ ซึ่งมีคนให้พรในก่อไฟมาโดยการตีเดวิ เราก็ได้อานิสงส์มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น buff คุณลักษณะที่ได้มาพร้อมกับหมาป่านะครับ ส่วนนี้คือ buff X ที่ผมกดเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะช่วยได้อีกหนึ่ง buff ทีนี้ buff พื้นฐานเราต้องกดอะไรบ้างนะครับ ในการลุยบอสแต่ละบอส ก็คือพลังโจมตี หนึ่ง ชั่วโมง Def เอช พี ดี เอส Skill แล้วก็ Critical Damage หก buff หนึ่ง ชั่วโมง แล้วเราต้องกด buff สอง ชั่วโมงอีก สี่ buff นะครับ ก็คือพลังโจมตี Def ดี เอส แล้วก็ เอช พี กดซ้อนได้ ซึ่ง buff ที่กดซ้อนได้ สอง ชั่วโมงนี้ได้มาจาก สี่ สัตว์เทพนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ debuff มาพอสมควรแล้ว แต่ยังไม่เต็ม ยี่สิบ นะครับ เราจะต้องเพิ่มต่อนะครับ โดยการที่เราไปเอาโอกากับเลโอมา นี่นะครับ กระบองโอกากดไปเลยหนึ่ง buff อ่า แล้วก็จิตวิญญาณเลโออีกหนึ่ง buff จะเห็นไหมครับว่าตอนนี้มันมีดอกดาวขึ้นมาด้านบนนะครับ ดอกดาวขึ้นมาด้านบนเนี่ย มันจะบ่งบอกว่า ตรงนี้มีอยู่แล้ว สิบหก buff ถ้าเปิดดอกดาวมา มันจะได้อีกสี่ buff เท่านั้นก็จะกลายเป็น buff ยี่สิบ ที่เราต้องการ ทีเนี้ยผมโผล่มาสอง มันกลายเป็น สิบแปด เราหาอีกสอง buff อีกสอง buff เอาจากไหนนะครับ อันนี้เทคนิคนี้ แล้วแต่ Party ด้วยในกรณีที่เรามีเพื่อนที่เขามี Tree of Life เป็น skill ต้นไม้ เขาจะให้ buff ให้เราหนึ่ง buff บวกกับ skill นิ้ว นะครับ ใครที่ใช้ฮิคาริอ่า ใครที่ใช้ฮิคาริเนี่ยเขาจะมี skill นิ้ว อันนี้นะครับนี่ยกนิ้ว มันจะเป็นอีกหนึ่ง buff ให้เรา แต่กรณีที่เราจะโซโล่แบบผมเนี่ยจะโซโล่ผมมี Memory Skill ที่ใส่ไว้ให้กับดิจิมอนของผมอยู่นะครับ ก็คือ Memory Skill โจมตีกับ Memory Skill ป้องกัน ถ้าเรากดสอง mem นี้ปุ๊บ มันจะได้มาหนึ่ง buff เห็นไหมครับ แล้วกดอีกอันหนึ่งปุ๊บ มันก็ได้อีกหนึ่ง buff เป็นสอง buff เพิ่มขึ้นมา กลายเป็นว่าตอนนี้ผม ยี่สิบ buff แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในโซโล่หมูป่า normal ว่าผมจะโดน debuff อะไรหรือไม่แล้วจะรอดตายหรือเปล่านะครับ ผมมีภาพเปรียบเทียบระหว่าง ไม่ buff ยี่สิบ กับ buff ยี่สิบ ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สังเกตไหมครับว่าระหว่าง สอง ตัวนี้เนี่ย ตัวที่ไม่ได้ทำ buff ยี่สิบ เนี่ยจะโดน debuff ของบอสอยู่ตลอดเวลาทำให้กวนใจเราในการต่อสู้แถมยังโดน damage ที่ ไม่คาดคิดอีกด้วยบางครั้งเนี่ยโดน damage แรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราตายได้ แต่ฝั่งขวาที่ buff ยี่สิบ ไปแล้วเราตีแบบชิวๆได้เลยโดยที่ไม่มี debuff ของบอสมากวนใจ ทีนี้เราจะเห็นว่า buff ยี่สิบ มันดีขนาดนี้แล้วเนี่ยเราสามารถ adapt ไปใช้กับ dungeon อื่นๆได้อีก ไม่ว่าจะเป็น arena ระดับยาก หรือ arena hero dungeon แวมด่านฟ้าเดดเมลามอน หรือจะเป็นแบบ Spiral Mountain ต่างๆนะครับ คือใช้วิธีนี้ได้หมดเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ทำให้ทุกคนเล่นในเซิร์ฟไทยได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดิจิมอนระดับธรรมดาหรือระดับเก่งเนี่ยใช้วิธีนี้เนี่ยเราก็สามารถ ลุยบอสได้หมดเลยนะครับ